บน เด็กเห็นไหม เห็นไหม อ่ามอม้าเสียงอะไร อ่ามอม้าเสียงมี เด็กดู เป่าเสียงมีเวลาเป่าเสียงมี นะครับสัญลักษณ์คือ จิงมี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 เป่าไปนี้นะเอาเตรียมตัว เตรียมตัวนะครับ ในจังหวะมันจะชิงฉับชิงฉับ ดูนะฟังก่อนนะเป่าให้เป็นจังหวะหนึ่งสองสามชิงมีจิงมี จิงมี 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 จิงมีโอเคผมมือตัวเองครับผมมือตัวเอง อ่าต่อไป แบบมือต่อไปแบบมือต่อไปนะต่อไปเสียงซอนต่อไปเสียงซอน หนึ่ง สองสามชิงซอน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 อ่าโอเค อันนี้คือต่อไป โน้ตต่อไป ต่อไปโน้ตลา เสียงลานะ หนึ่งสองสามชิงลาชิงลา ลาหยุด ลาหยุด ลาหยุดลาชิงลาชิงลาโอเค ต่อไปเสียงโด เสียงโด ชิงโดนะ เวลาเขาชิงอ่ะให้เราหยุดเป่าเวลาเสียงโดอ่ะดูหนึ่งสองสามชิงโด ชิงโด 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 ชิงโดยอดเยี่ยมมาก ต่อไป คำต่อไป ชิงเลชิงเล หนึ่งสองสามชิงเล ชิงเล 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 ชิงเลโอเคไปเรื่อย ต่อไป แบบฝึกที่หก ชิงมีนะหนึ่งสองสามชิงมี มี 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 ต่อไปซอนหนึ่งสองสามซอน ซอน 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 อ่าต่อไป แบบฝึกที่เจ็ดลาหนึ่งสองสามชิงลาลาชิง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  ชิง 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 อ่าต่อไป แบบฝึกที่เจ็ดชิงเลยหนึ่งสองสามชิงเล ชิงเล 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 ต่อไปชิงมีหนึ่งสองสามชิงมี มี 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 โอเค อ่ะแบบฝึกสุดท้ายสุดท้ายแบบสุดท้ายชิงมีหนึ่ง สอง สามชิงมี ชิง ดูดูดู ดูมีซอนนะเรียงลำดับนะเรียงตัวนะทีนี้มันจะเป็น มันจะไม่เป็นตัวเดียวมันจะเรียงตัวหนึ่งสองสามชิงมีชิงซอน ลา โด เล มี ซอน ลา โด เล มี ซอน ต่อไปก็ลา ซอนลา ซอนเอามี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 ต่ำ มีมีต่ำเริ่มใหม่เลยหนึ่งสองสามมี ซอน ลา โด เร มี มี ซอ ลาโด เร มี ซอ ลา โด เร มี ซอ ลา โด เร มีอ่าทีนี้ อันนี้ก็คือคร่าวๆ กลุ่มไปพร้อมกันนะครับไปพร้อมกันนะ ไปพร้อมกันแต่ละกลุ่มนะ ดูโน้ตประกอบดูโน้ตประกอบครับดูโน้ตประกอบ ให้เป็นจังหวะนะครับให้เป็นจังหวะนะไม่คุยกันนะครับไม่คุยกันนะ ไม่คุยกัน ฝึกตัวโน้ตได้เลยครับฝึกฝึกได้เลย ยี่สิบนาทีเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวจะสุ่ม เดี๋ยวจะสุ่ม นะครับแต่ละกลุ่มออกมาเป่าตามโน้ตนะครับเป่าตามโน้ตให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับแต่ละกลุ่มนะ นักเรียนฝึกนะยี่สิบนาทีฝึกยี่สิบนาทีเลย ฝึกไล่ไปเลยทีละเสียง อ่าเป่าตามโน้ตได้เลยเป่าตามโน้ตได้เลย ไปหมดเลยไปให้หมดเลย อาจจะกลุ่มอาจจะกลุ่มนี้อาจจะเป่าแค่เสียงมีเสียงตอนนะนี่อาจจะเป่าแค่ อย่างนี้อาจจะเป่าแค่ลาโดอย่างนี้ไหม เอาเลย เอาเลย อ่าฝึกได้เลยครับฝึกได้เลยเด็กๆฝึกได้เลยนะ ฝึกได้เลยฝึกต่อได้เลยขยับเข้าหาเพื่อนเลย เข้าไป เป่าพร้อมกันเป่าพร้อมกัน เพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหนที่เป่าได้แล้วสามารถแนะนำเพื่อนที่ยังเป่าไม่ได้ ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ ให้เพื่อน ไล่ไปทีละเสียงก่อนไล่ไปทีละเสียงก่อนเริ่มจากแบบฝึกที่หนึ่งเริ่มจากเสียงมีก่อน หาไล่ไปทีละเสียงเริ่มจากเสียงมี ไล่ไปเสียงมีก่อนเสียงมีก่อน ขยับเข้ามาขยับเข้ามาหาเพื่อนขยับเข้ามา เพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้สอนเพื่อนด้วยนะครับสอนเพื่อนด้วยสอนการเป่านะ เพื่อนด้วย อ่าอย่าไปคุยครับ อย่าไม่คุยนะ มีการมีแต่เสียงการ กลุ่มที่สี่เชิญ อ่ากลุ่มที่สี่ลุกขึ้นยืน ขยับเข้ามาให้ให้ยืนบนกระดานบนกระดาน ให้ยืนตรงนี้ก็ได้นะขยับมา ขยับมานี่ ขยับมานี่ อาเดียวกันหันหน้าหาเพื่อน เยอะ อ่าเตรียมตัว แบบฝึกที่ สามเตรียมหนึ่งสองสามชิง ชิง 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 ชิงกลุ่มหนึ่งดูกลุ่มหนึ่งดูอย่าคุย อ่าต่อไป บทฝึกที่สี่เสียงอะไร อ่าเสียงโดหนึ่งสองสามชิง ชิง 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 อ่าโอเคเอาผมให้เพื่อนหน่อยเก่งมากเชิญนั่งได้ อ่าต่อไป กลุ่มต่อไปกลุ่มต่อไป อ่ากลุ่มที่สามเชิญ อ่าหันหน้ามาเพื่อนเลย อ่าแล้ว ต่อไป บทฝึกที่ห้าใช่ไหม เลใช่ไหม อ่าเตรียม หนึ่งสองสามชิง ชิง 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 ชิงอ่าต่อไปบทฝึกที่หกใช่ไหม ใช่ไหม อ่าเตรียมตัว หนึ่งสองสามชิง ชิง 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 ชิงอ่าโอเคเอาผมไม่ได้กลุ่มนี้หน่อยเก่งมากนั่งลง อ่าต่อไปเดี๋ยวอีกกลุ่ม อ่าเดินตามกลุ่มเชียร์ไป อ่ากลุ่มที่ห้าเชิญ กลุ่มที่ห้าอยู่ไหน อ่าลุกขึ้นยื เข้าแถวหน้ากระดานเลยหน้าขาเพื่อน เจ็ดใช่ไหม อ่าเตรียมตัวหนึ่งสองสามชิง ชิง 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 ตัวไหน อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวเจ็ดตัวเจ็ด เจ็ดนะแบบบทฝึกที่เจ็ดนะ บทฝึกที่เจ็ดนะเตรียมตัว เยี่ยม หนึ่งสองสามชิง ชิง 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 ต่อไปบทฝึกที่แปด
ก่อนได้ไหมครับ
แปด บทฝึกที่แปดบทฝึกที่แปด ต่อไปเลย ต่อไป หนึ่ง สอง สามหนึ่งสองสามชิง ชิง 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 ชิงโอเคกลุ่มนี้เก่งมากขอบคุณหน่อย อ่าขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยโอเค กลุ่มต่อไปกลุ่มต่อไป ไปกลุ่มต่อไป